สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหเมื่อคืนนะครับ liverpool น่ะพ่ายให้กับอินเตอร์มิลานไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โหโชคดีนะครับแต่ยังเข้ารอบอยู่นะสำหรับ liverpool บังโมซาร่าเนี่ยบอกว่าแพ้ช่างมันนะผมทีมเข้ารอบสำคัญที่สุดนะครับ โมเมดซาร่าครับปีกตัวเก่งของ liverpool เนี่ยมองการผ่านเข้ารอบเนี่ยสำคัญที่สุดหลังเปิดบ้านแพ้ให้กับอินเตอร์มิลานหนึ่งประตูต่อศูนย์และพูดติดตลกว่าเกมหน้าเนี่ยเขาอาจจะทำแฮตทริกได้หลังยิงชนเสาไปสองครั้ง ทัพหงแดงครับผมเพิ่งปิดจ็อบผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายของศึกแชมเปี้ยนลีกแบบเสียหน้านิดหน่อยนะผมหลังเปิดบ้านแพ้กับงูใหญ่หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ยังผ่านเข้ารอบด้วยสกอร์รวมเนี่ยสองประตูต่อหนึ่ง โดยในเกมดังกล่าวเนี่ยพวกเขาเนี่ยพลาดโอกาสได้ประตูหลังจังหวะที่น่าเสียดายครับหลังยิงชนคานไปหนึ่งครั้งและชนเสาอีกสองครั้งอีกนะครับโอ้โห โชคไม่เป็นใจด้วยนะครับเป็นคู่แข่งที่ยากมากนะครับผมยังดีที่เราเนี่ยคว้าชัยชนะมาจากเกมเยือนมาได้นะและสิ่งสำคัญที่สุดคือการผ่านเข้ารอบซาร่ากล่าวกับ บี ที Sport หลังจบเกม วันนี้เนี่ยผมยิงชนเสาไปสองครั้งครับแต่ก็ไม่เป็นไรบางทีเกมหน้าผมอาจจะยิงได้สามลูกก็ได้ ผมไม่คิดอะไรมากครับขอให้ทีมผ่านเข้ารอบสำคัญที่สุดครับพวกเราแพ้ก็จริงแต่มันก็อาจจะช่วยผลักดันให้พวกเราเนี่ยได้นิดหน่อยและเป็นเกมที่ดีขึ้นนะครับเราจะได้เรียนรู้มาจากมัน ทุกคนก็หวังอยากจะคว้าทั้งแชมเปี้ยนลีกครับผมและพรีเมียร์ลีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสู้เต็มที่ครับทั้งสองรายการแล้วค่อยกลับมาดูกันอีกที อันนี้เป็นคำพูดของโมเมดซาร่านะครับผมที่เมื่อคืนเนี่ยโอ้โหพ่ายนะครับยิงไปชนเสาทั้งสองรอบนะครับแต่ก็ยังไม่เข้า โอ้ต้องติดตามต่อไปครับแต่ยังดีครับที่ยังเข้ารอบนะสำหรับ liverpool ครับถือว่าเป็นโชคช่วยด้วยนะครับ โอ้โหขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ